ป่วยออกจากโรง
เอาไปแล้วนะ
เออเรื่องงานเรื่องงานให้เขาก่อน
พยาบาล เอาเรื่องงานด้วยเหรออ่ะ
อ่าพี่ขวัญค่ะวันนี้มาร่วมงานเดินพรมม่วงของเราด้วย
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาเดินพรมม่วงกับ Nine Entertain นะคะ เพราะว่าขวัญกับ Nine Entertain ก็เอออยู่กันทุกทศวรรษแล้วมั้งคะ ตั้งแต่แบบว่า สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยจนจนตอนนี้ ยี่สิบห้า ก็ยังอยู่ที่เดิม
เออยี่สิบห้า
ก็ดีใจที่ให้พื้นที่พรมม่วงกับขวัญอุษามณีในอายุ ยี่สิบห้า นะคะ
ทาลิปอะไรอะต้องทาลิปอะไรมา
ทาวันนี้ทาลิป matte เบอร์ห้า ของ ยู ซี Cosmetic ปากเล็กปากบางอยากอวบอิ่ม ก็ไม่ต้องไปพึ่งฟิลเลอร์หมอ พึ่งลิปอุษามณีทำให้ทุกคนได้เลย
อ่ะเราเรามาทำหน้าที่อะไรวันนี้วันนี้มา
วันนี้มาเป็นหน้าที่เอ่อ ประกาศ
ประกาศเรา
เป็นผู้ประกาศรางวัล ให้กับนักแสดงนำชาย อุษามณีครับผม
อันนี้เขาใส่ headband ใหม่มาเลยนะเนี่ยเพิ่งแบรนด์เพิ่งออก่ล่าสุดเลยนะเนี่ย
ใช อันนี้คือเป็นคอของ Beauty Jam ค่ะ
เออเขาเพิ่งออกมาล่าสุดเลยเนาะคอลเลคชันเนี้ย
ใช่ ออกมาล่าสุดก็เป็นคอลเลคชันนี้ขวัญสวยมาก ก็พี่หนึ่งก็ดูแลให้ขวัญก็พอขวัญใส่เซตนี้เสร็จแล้วขวัญก็จะกลับบ้านไปเลย
โอ้ยเอาคืนเขาก่อนคืนเขาก่อนลูก
ใช่ ก็ดูแลให้ขวัญตลอดชีวิตอ่ะ
เธอทุ่มเพื่องานนี้เหมือนกันเนาะเยขวัญเธอทุ่มเพื่อ
ค่ะ
Nine Entertain เหมือนกันเนาะ
ก็ Nine Entertain คือขวัญก็รัก Nine Entertain นะ แล้วก็รักสื่อที่อยู่ในวงการกับเราทุกคนในประเทศไทยอยู่แล้ว ก็เราเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกสถานการณ์ แล้วก็อยู่กับขวัญมาตั้งแต่ขวัญเด็กๆ เพราะฉะนั้นทุกวันสำคัญของของในวงการของเราไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนขวัญก็จะยินดีไป support ให้ทุกที่นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ Nine Entertain ที่มีความสนิทพิเศษกับคุณแม่ด้วย ใช่เราก็ต้องแบบว่าเออ support ยินดีเต็มที่ค่ะ
อ่ะอัปเดตอัปเดต
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหรอป่วยเป็นไรขวัญ
คนเป็นห่วง
ใช่
ใครเป็นห่วง
ค่ะ
พี่ออฟเป็นห่วง
พี่เอาไม่ได้ห่วงหนูคนเดียว คนอื่นไม่ได้ไม่ได้ห่วงเลย
เป็นอะไร
ก็ก็ทำงานทำงานหนักค่ะทำงานหนักไป
ทำงานหนักไม่มีเวลาพักหรอ
ใช่ค่ะก็ admit ไปประมาณสองสามคืนนะคะ ใช่ก็ กล่องเสียงอักเสบก็ก็เหมือนกับตอนที่ตอนนครถ่ายละครปมรักรอยอดีตอะค่ะแล้วก็ขวัญพูดไม่ได้เลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าอาจารย์เหมือนกับว่า ไม่ใช่อาจารย์หมอคือพี่หมอเขาบอกว่าให้ให้แบบเหมือนไม่ไม่ให้ให้พักเสียงใช่ แล้วก็ตอนนี้เหมือนขวัญอาจจะแบบทำงานเยอะเครียดเยอะไลฟ์บ่อย แล้ว
เสียงบ่อย
ใช้เสียงบ่อยมันก็เลยเส้นเสียงอักเสบ แล้วก็ป่วยเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นผลกระทบร้ายแรงถึงขั้นจะต้อง ผ่าตัดหรืออะไรใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะคือแค่หมอแค่บอกว่าต้องหยุดทำงาน หยุดคิด หยุดพูด หยุดสั่งงาน
ได้ไหม
หยุด หยุดหยุดไม่ได้ เพราะว่าถ้าหยุดแล้วมันหยุดไม่ได้ เพราะว่ายิ่งเรายังแบบกำลังจะมีแคมเปญใหม่ที่รวมพี่ๆ creator ทุกคนมาอยู่ใน เอ็ม ซี เอ็น โปรเจกต์ใหม่ แล้วขวัญจะให้ค่าคอมมิชชั่นแบบสูงมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะถ้าเราให้สูงมากแบบเนี้ยขวัญจะมันจะมีผลกระทบกับตัวเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เสียงที่หยดเสียงหนึ่งไป
ทุกคนฟังดูนะ
เสียดายไหมเสียดายไหมสองวันที่หยุดไปเสียดายไหมเสียดาย
ขณะนี้งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Awards สองพันยี่สิบห้า
ในเรื่องที่เราแบบขาดไปไหม
พร้อมมาก
หยุด
นี่เสียงคนนี้เสียงคนนี้
ให้ทุกคน ได้ประทับจิตประทับใจและทางเราขอขมวด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เสียงน้องฝึกงานไม่ใช่
ได้ได้เลยลูกพูดได้เลย
เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งประจำเก้าอี้ได้แล้ว
ทำหนึ่งรอให้มันจบก่อน
เริ่มเลย
ก็ถามว่าเสีย
พี่น้องเอ๋ย
มี
ตอนนี้งาน Nine
หลายภาษา
เออ
สองพันยี่สิบห้า สิเริ่มแล้วเด้อ
ก็ถาม
ขอรวบตึงแต่บ่ถึงกับแน่น
สี่ภาค ถามว่างั้นหนูพูดไปเลยเนาะ
ย่างเขานั่งประจำที่ในห้องได้แล้วเด้อจ้า
ถามถามว่าเสียดายไหมหวานขวัญเสียดายเวลา เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่ว่าเราตั้งใจทำเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่เราสื่อสารไม่ได้อะการพิมพ์อะมันมันไม่ได้ connect เท่ากับการใช้เสียง แล้วอะก็เลยแบบ เออไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็ต้องโฮรอไว้จาก
各位贵宾，
ตอนแรกที่เราจะเริ่ม
二零二五年
success งานก่อนวัน
九月奖颁奖大礼
ก่อนช่วงนี้ใช่ไหมคะขวัญก็ต้องเลื่อนงานเป็น
即将在泰国文化中心的大礼堂
วันที่เราจะรวม creator ไปวันที่ สามสิบเอ็ดนี้
内正式开始，
ก็คือแผนทุกอย่างก็คือเลื่อนออกไปหมดเลย
请各位就座，
ใช่ก็เลื่อนไปเป็นวันที่สามสิบเอ็ด
感谢你们的配合。
จากตอนแรกที่เราอยากจะทำให้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
แผนก็คือเสียหมดเลยคุณหมอได้สั่งห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
งานประกาศผลรางวัล NINEENTERTAIN Awards สองพันยี่สิบห้า
ว่าต้องห้ามกี่นาทีหรืออะไร
กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
คุณหมอบอกว่าให้ให้ขวัญเป็นคนไม่ค่อยนอน
ขอความร่วมมือทุกท่านเข้าประจำที่นั่งด้านในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
คือมันเหมือนกับว่า ร่างกายเราอะ พักแต่สมองเราไม่ได้นอน
ได้แล้วค่ะ
แล้วร่างกายภาวะข้างในก็เลยเสื่อมแล้วก็กล่องเสียงของเราด้วย
ตุ้มตุ้ม
แล้วก็
ทุกคนฟังนะ
มีเรื่องอาการการเป็นโควิดด้วย แล้วเราฝืน
ขณะนี้งานประกาศผลรางวัล NINEENTERTAIN Awards สองพันยี่สิบห้า
ว่าแบบเหมือน เรานึกว่าเราเป็นไข้เรานึกว่าแบบไม่เป็นไรเราทนได้
พร้อมมากที่จะมอบอรรถรสให้ทุกคน
เพราะว่าเรา เราเป็นอุษามณีที่ชอบทนทานอยู่แล้วว่า
ได้ประทับจิตประทับใจและทางเราขอขมวด
ใช่เราก็เลยคิดว่าอ่ะเราผ่านมาแล้วแต่หมอก็เลยงงว่าเอ๊ะ
เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งประจำเก้าอี้ได้แล้ว
เป็นโควิดแล้วผ่านมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เราทน
เริ่มแหละ
เธอไม่กลัวจะเป็นเรื้อรังหรอเพราะเธอไม่หยุดที่จะทำงานแล้วก็
พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้งาน NINEENTERTAIN Awards สองพันยี่สิบห้าสิเริ่มแล้วเด้อ
ของไอ้โรคเนี้ยมันจะแบบว่าถ้าเกิดเธอไม่หยุดใช้เสียงเนี่ยมันจะเป็นเรื้อรัง
พวกเฮาขอรวบตึง แต่บ่ถึงกับแน่น
กลัวไม่มีตังค์มากกว่า
คนย่างเขานั่งประจำที่ในห้องได้แล้วเด้อจ้า
โรคอื่นไม่กลัว คือ เออเวลาเราทำแบรนด์ใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบที่พึ่งอยากเป็นแบบสร้างอาชีพให้กับบุคคลคนอื่นๆใน creator อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่เราอยาก give benefit ให้พวกเขา
ขวัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการ เปลี่ยน ถ้าได้เห็นว่ามีคนดูแลอีกคนนึงแล้วตอนเนี้ยเปลี่ยนมาดูแลอีกคนนึงมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
ใครอะคะ
文化中心的大礼堂
ใครนะ
ที่เคยดูก่อนที่ดูตอนที่ไลฟ์สดที่
内正式开始，请各位就座，感谢
ที่มีข่าวว่าติด
อ๋อ
你们的配合。
คือ คือขวัญอุษามณีอ่ะ เราโตมา
งานประกาศผลรางวัล NINEENTERTAIN Awards สองพันยี่สิบห้า
กับผู้ใหญ่หลายๆคน คนดูแลหลายๆคน
กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ขวัญไม่ได้มีผู้จัดการคนเดียวคือคนไหนที่อยากให้เราเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ขอความร่วมมือทุกท่าน เข้าประจำที่นั่งด้านในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
อยากให้ขวัญไปแบบรีวิวหรืออยากให้เราไปทำงานนักแสดงที่ไหน ติดต่อขวัญมาขวัญก็ยินดีรับแต่ว่าบางทีบางคนเขาอาจจะแบบติดต่อผ่านพี่ได้นะเราอยู่วงการมานานคนรู้จักเราเยอะเราก็ยินดีรับงานหมดแต่ว่าบางอย่างก็อาจจะมีที่ เอ่อไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุจุดประสงค์ที่มาจากตัวขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องเงินใช่ไหมครับสำหรับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องเอ๋ย
คือถ้าถ้าเรื่องอื่นนะขวัญขวัญว่าขวัญให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าเขากับเรามันคนละส่วนกันแต่ถ้าเกิดว่าในลำพังส่วนตัวขวัญก็ถือว่าน้องเขาไม่ได้เคยมีปัญหากับขวัญแล้วน้องเขาก็ เคลียร์แล้วก็พยายามพยายามทำให้ดีที่สุดใน part ของขวัญเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
แต่ตัวเราไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแบบ
ใช
สมบูรณ์แบบแล้ว
่ ใช่
แต่ว่าก่อนหน้านี้เราได้รู้มาก่อนหน้านี้ไหมครับว่า
พอ
เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินแบบ ในวงการอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอทราบบ้างค่ะก็มีมีบางคนแจ้งให้ทราบบ้าง
แต่ว่าเราก็รับเขาเป็นแบบจ็อบไปจ็อบเปล่าครับหรือว่าตอนนั้นรับเป็นประจำเลย
อ๋อก็ ไม่ค่ะรับรับเป็น job by job อยู่แล้วอย่างอย่างเราก็มีใครติดต่องานมาเราก็รับให้อยู่แล้วพี่ออฟติดต่องานมาผมก็รับนะ
<laughs> ขวัญก็ต้องติดต่องานพี่ค่ะ
ปิดดิว อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> เออแต่ว่าตัวหนูก็คือสบายใจได้ก็คือใครมีป้อนงานมาหรือมาคุยงานกันก็สามารถสแกนดูได้อย่างดีโดย
ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าติดต่อโดยตรงก็ติดต่อในหน้าเอ่อไอจีของอุษามณีได้เลยเพราะว่าอะไรก็เป็นการ connect กับผู้จัดการส่วนตัวของขวัญโดยตรงก็จะมีน้องมีแม่ที่คอยดูแลอยู่มี พี อาร์ ส่วนตัวคอยดูแลอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขาไปแนะนำก็อาจจะเป็นพี่ๆน้องๆในวงการมันก็เป็นเรื่องปกติก็สามารถคุยได้แต่ว่าก็
เออเออเออ
recheck อีกทีนึงก็ดีค่ะ
อืมโอเคเพราะหลายๆคนเป็นห่วงเธอคิดว่าเธอโดนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยมีการปรงการเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อุตสาหมณียัง survival อยู่
เออก็คือรับมืออยู่ใช่ไหม
กำลังจะ
รับมืออยู่ในเรื่องการรับงานหรือการมีคนมาดูแลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ขอบคุณทุกคนที่เตือนขวัญขวัญก็รับมือได้เพราะจากที่ทุกคนคอยแนะนำแล้วก็คอยเตือนเรานี่แหละอืมก็อันไหนผิดก็แก้ไขกันไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
เออ
ยังไม่จบอีกเหรอ
แล้วต่อไปเนี่ยจะได้เห็นอะไรผลงานละครหรืออะไรอีกไหมหรือว่าเห็นแต่ไลฟ์อย่างเดียวตอนนี้
ก็อาจจะมี product ใหม่ๆมาค่ะแล้วก็ทุกคนเอ่อตอนนี้ที่ทุกคนเห็นผิวขวัญผ่อง
เขาเขาจะไม่หยุดจนกว่าเราจะเข้าทั้งหมด
อ๋อก็เออเดี๋ยวทุกคนแล้วก็เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นตัว product ใหม่ของขวัญในตัว tone up วันนี้ผิวขาวก็จะเป็นผิวขาวเพราะว่าตัว tester ตัวใหม่ของขวัญเดี๋ยวจะออกมา coming soon เร็วๆนี้
เออโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert ก่อนพี่ขวัญ insert